สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาที่บ้านพี่สาว เห็นกล้วยไม้ดอกสวยๆและอยากจะ เก็บให้ชมกันนะสวยจริงๆฮะบ้านพี่สาวของน้าเล็กที่บ้านตะเคียนหรือว่าบ้านร่มราชโพทองตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า กล้วยไม้ชนิดนั้นมันคือ กล้วยไม้อะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูกันอันนี้ก็เป็นต้นลำไยนะก็จะมีกล้วยไม้ปลูกกันไว้เยอะแยะเลยนะ แต่ว่าแต่ละดอกมันก็จะออกดอกตามฤดูกาลของมันนะ แต่ ช่วงนี้หน้าแล้ง กล้วยไม้ที่ออกดอกสวยๆก็คือ ตระกูลพวกเอื้องสายนะ อันนี้คือ น่าจะเป็นสายน้ำผึ้งนะ สวยงามมากนะดูแต่ละดอก สวยจริงๆนะเนี่ย ดูกลีบดอกเขาสีม่วงนะ ปากดอกเขาสีขาวแล้วก็ มีสีเหลืองแซมสวยงามมากเลยนะ ก็ตระกูลเอื้องสายนี่จะดอกหอมนะ นะ นี่ออกดอกในช่วงหน้าแล้ง เนี่ยสวยงามจริงนะ เนี่ย อ่ะวันนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่รักกล้วยไม้ชอบกล้วยไม้นะ เนี่ยสวยจริงๆฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ